โอ้โหเป็นยังนั่งไม่ได้
อย่านั่งดิ ไอ้เก๋เขาไปจับดิ มันตัดเลยแน่เนี่ย ติดก่อนนะ
น่าจะติดอ่ะ
เออดีจะต้องไม่เหนื่อยกู ติดนะ ไหนเก๋บอกดูเอาหมา ดูเนี่ย
มันออกจากบ้านแล้วมันไม่ดู
โอ้
มันกัดหนูนะ
ถ่ายเลยถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปไว้เก๋ถ่ายดีแล้วก็ตอบเขาลงหน้าก่อนเลย
ถ่าย ถ่ายลงวิดีโออยู่
เออ
ไอ้จะพูดเป็น
อีนี้ขนดีแน่ทีนี้แกยังเผยไว้หมาไทยทับอีกนะ อีตัวนี้ไม่เหรอที่แกบอกหมาไทยทับอ่ะ
อ่า แม่
ฮะ
แม่ตัวนั้น ก็ไอตัวบ้านมัน ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแกลองไปใหม่แกย้ายทับนะเนี่ยถ้าลองแตะก็ขึ้นเลยเนี่ยมันได้กลิ่นในพวกเนี้ย แต่อย่าให้ทับนะไอ้นี่ทับตัวเดียวนะ
เดี๋ยวลูกมันต้องเป็นตามมาติดๆเลยเนี่ย
ฮะ
ลูกมันต้องเป็นตามติดๆเลยเนี่ย
ลูกมันนะดีเป็นอย่างนั้นนะ
เคยมันเป็นตามติดๆกันเลยนะแม่เนาะ
มันเป็นติดผี แล้วมันไม่เป็นนี่เลย2-3 ปีแล้วอ่ะ
เอาเราไม่ได้ทับเหรอ เอาแกไม่ปล่อยไปเลย
ที่แรกไม่ได้ทับ
เอาแกเนาะหมาเป็นสัตว์7-8 เดือนแน่เหนือก็บอกป๊อกทับเลยนะ ของผมไม่ทับมีกูไงอีแม่ทับ ของไอโอทับของไอเหนือไม่ทับบอก เกือบ4 ปีไปจะเป็นนะ
เออมันไม่เป็นงั้นเอา
มันเกิดเลย
เหรอ
มันบอกไอโอเอาเงินกินไปเรียบร้อยแล้วป๊อก
จนจริงๆในตัวมันนะ 3-4 ปีแล้วนะ
เกิน 7-8 เดือนถ้าเป็นนะเป็นทับแม่งเลย
โอ้
เว้ยหัวนี่กูไม่เหนื่อยเว้ยวันเนี้ย
โอ้น้ำลายกูเลย จะเอาไปตัวบ้านไม่รู้
โอ้โห เก๋ปัดทีดิ ผมขึ้นแน่เก๋เนี่ย เหมือนหอยเจ้าคนอย่างเงี้ยเก๋